จารย์ เอ ไอ พาเลาะ สวัสดีครับผม วันนี้เรา เลาะมาที่ทุ่งนาอีกครั้งครับผม วันนี้จะมาบอก ขั้นตอนและสูตรการทำนา สูตรที่ดีที่สุดคือ ประสบการณ์ของเราเองครับผม เรียนรู้ แล้วเอามาปรับใช้ครับผม ตรงนี้ต้นข้าวอายุได้สามสิบกว่าวันแล้วครับผม ถือว่าเขาต้องการสารอาหารแล้ว ผมก็เลยเอาปุ๋ยมาโยด ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้ว เมื่อวานฝนตกหนัก น้ำมาพอดีครับผม ตรงนี้ ประมาณสี่ไร่ครับข้างล่าง ข้างบนอีกหนึ่งไร่เป็นห้าไร่ สี่ไร่ตรงนี้ผมโยดปุ๋ยไปประมาณหนึ่งถุง ปุ๋ยไม่ต้องใส่เยอะครับผม ข้อดีของการโยดปุ๋ยเพราะว่ามันจะช่วยให้ต้นข้าว ของเราดีดตัวพ้นน้ำครับผม แล้วก็ช่วยในการคลุมหญ้าได้อีกทางหนึ่ง แต่ไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดนะครับ ให้ท่านไป ทดลอง ทำดูเองครับผม สูตรแต่ละคนไม่เหมือนกัน <laughs> ของผมถือว่าโชคดีครับผมหว่านก่อน ฝนจะตกหนัก ต้นข้าวเลยพ้นน้ำแล้วครับผม จัดว่าแจ่มกันเลยทีเดียวเชียว จารย์ เอ ไอ พาเลาะ จัดให้ครับผม